ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเว็บไซต์นะคะ PHP นะคะในโปรแกรม Dream นะคะ เราก็มีแผ่นโจทย์นะคะ แบบนี้ นี่ก็คือโจทย์ของเรานะคะ อันนี้ก็คือ Data Dictionary ก็เราจะเอาอันนี้นะคะไปสร้าง localhost ค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้ทำมาเป็น interface ที่ 1 เป็นแบบนี้ แล้ว 2 นะคะ แล้วก็ 3 เป็นแบบนี้ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นแรกเราเข้า localhost ก่อนนะคะ ค่ะ หน้า localhost ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตรงนี้นะคะ ก็จะสร้างฐานข้อมูลค่ะ อันนี้ก็ไว้สร้างฐานข้อมูลนะคะ ถ้าเราพอดีว่าอันนี้สร้างไว้แล้วก็ไปดูที่ฐานข้อมูล ว่าอันนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตามจริงก็สามารถที่จะใส่ชื่อนะคะ เป็นชื่อตารางได้นะคะ พอดีว่าเรามีชื่อตารางเป็น member ค่ะ เราก็ไปเปิดดูโครงสร้างนะคะ นี่ค่ะ โครงสร้างค่ะ ของ localhost นะคะ ที่จะเก็บข้อมูลนะคะ ฐานข้อมูล ก็จะเหมือนกับในโจทย์เลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือ ID นะคะ username password name แล้วก็ last name นะคะID นี้นะคะ เรากำหนดให้เป็น int นะคะ 11 ตัวอักษรนะคะ นอกนั้นก็อาจจะเป็น text หมดเลยนะคะ หรือว่าอาจจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะคะ จะใช้เป็นวาชาก็ได้ค่ะ แล้วก็ID นะคะ เรากำหนดตรงนี้นะคะ ให้เป็น auto นะคะ เพราะว่ามันจะได้ run ID นะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นนี่ค่ะ ทำให้มันเป็น primary key นะคะ ประมาณนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูที่หน้าโปรแกรม Dream กันเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าโปรแกรม Dream นะคะ เราก็จะมีเหมือนในโจทย์เลยค่ะ ในโจทย์เป็น นี่ มี interface นะคะ 3 หน้า แต่ของเรามีเพิ่มมาก็คือหน้านี้ด้วยนะคะ ก็คือเหมือนเป็น ตัวนะคะที่ เป็นโค้ดที่เริ่มแรกเลยที่จะต้องเรียกจากฐาน Database นะคะ เรามาดูที่หน้าแรกเลยดีกว่าค่ะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ หน้าแรกนะคะก็เป็นหน้าของการเพิ่มข้อมูลสมาชิกนะคะ ก็นี่นะคะว่า ก็จะมี username password นะคะ first name last name นะคะ แล้วก็ rejection ก็คือเหมือนแบบอันนี้เหมือนเป็นระบบสมัครค่ะ สมัครสมาชิกนะคะ เราก็มาดูหน้าต่อไป หน้าต่อไปก็ เป็น login ค่ะ นี่ login ก็จะประกอบด้วย username password นะคะ username กับ password นะคะ ก็จะใช้เป็น ออกมาเป็น ส่วนตัวการสร้างนะคะ เราก็สามารถสร้าง ได้ที่นี่ค่ะ insert แล้วก็สร้างฟอร์มมา1ฟอร์มนะคะ แล้วก็ใช้ text file แล้วแต่ว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไร ตรง username นะคะ ก็จะใช้เป็น text file password ก็จะใช้เป็น text file เหมือนกันนะคะ ส่วน login แล้วก็จะใช้ button นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ หน้านี้ก็เหมือนกันก็ นะคะ โดยการสร้างฟอร์มขึ้นมาโดยกดที่ insert นะคะ แล้วก็สร้างฟอร์ม แล้วก็จะมีเมนูขึ้นมาค่ะว่า เราสามารถจะใช้อะไร แต่ส่วนอันนี้นะคะก็จะใช้เป็น text file ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ button ด้วยนะคะ เป็นตัวปุ่มกดค่ะ เราไปดูหน้าต่อไปกันเลยหน้าแสดงข้อมูลนะคะ จะทำเป็นตารางแบบนี้แสดงข้อมูลสมาชิกนะคะที่เข้าระบบมา ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะ ใช้อันนี้ค่ะ มาที่ Data นะคะ แล้วก็มาเลือก Dynamic แล้วก็จะเป็นตาราง นี่ค่ะ Dynamic Data นะคะ มันก็จะเป็นตารางแบบนี้มาให้ ตัวข้างบนอันนี้ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ แต่ว่าไอ้ตรงสีฟ้าฟ้านี้นะคะ อย่าไปทำอะไรมันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราลองไปดูไปรันหน้านี้นะคะ อันนี้นะคะฝั่งนี้นะคะก็คือโค้ดของฟอร์มนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือโค้ดของฟอร์มนี้ทั้งหมดนะคะ เราสามารถเป็นโค้ดอย่างเดียวก็ได้ เป็นอันนี้ก็ได้นะคะ แบ่งครึ่งๆ หรือว่าจะเป็นหน้าดีไซน์ทั้งหมด เราจะใช้เป็นแบบนี้ ค่ะ ส่วนช่วงนี้ก็คือเหมือนแบบ พอเราใส่เครื่องมือมาลงไปนะคะ มันก็จะขึ้นโค้ดให้เลย ส่วนอันนี้เราก็ต้องเป็นฟังก์ชันแรกนะคะ ที่เราจะเรียกนะคะ เราก็ต้องตรงนี้นะคะเป็น my data เพราะว่า database ของเรานะคะ ชื่อว่า my data เราก็ต้องตั้งให้ตรงด้วยนะคะ เราไปลองรันกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไร การรันนะคะเราต้องเซฟก่อนนะคะ Ctrl S หรือว่า Ctrl S แล้วก็กด F12 นะคะ ก็จะขึ้นรันแบบนี้ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะไม่เราสามารถกดตรงนี้ได้ ตรงนี้ แล้วก็รันตรงนี้ก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือเราว่าเรารันแล้วนะคะ เราจะสมัคร username เราลองพิมพ์สักตัว เราลองสมัครดูเป็น B เป็น BEE ละกัน password นะคะ จะใช้เป็น 1111 ส่วน first name ก็เป็น B เลยดี B B my ละกันค่ะ last name นะคะ กรอกนามสกุลค่ะ เป็นโลโซ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ กดปุ่มนี้นะคะ เราต้องจำรหัส user name แล้วก็ password นะคะ อันนี้น่าจะเป็น 111 เป็น B 1 1 4 ตัว แล้วก็กดอันนี้ ถ้าขึ้นหน้านี้นะคะ ถ้าสมัครเสร็จแล้วก็จะขึ้น rejection successfully หลังจากนั้นนะคะ พอมัน success เสร็จแล้วเราก็ไปที่หน้า login เมื่อกี้เราสมัครเป็น B แล้วก็ B ค่ะ มันก็จะขึ้นให้ เมื่อกี้เป็น 1111 นะคะ แล้วก็ลอง login ค่ะ อันนี้ login เสร็จแล้วเราไปที่ show data นะคะ เราไปลองดูว่า ข้อมูลจะเข้าไหม นี่ค่ะ ข้อมูลเข้า ค่ะ ค่ะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้ ลิงก์ล็อกอินก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถลิงก์ไปยังหน้าอื่นได้นะคะ ก็คือเมื่อทำการสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดที่ล็อกอินแล้วมันก็จะไปหน้าที่ล็อกอินเลยก็คือเราพิมพ์ตัวหนังสือนะคะว่าล็อกอินแล้วก็คลุมดำค่ะ คลุมดำแบบนี้ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะคะเห็นไหมคะ เพื่อที่จะเชื่อมไปที่หน้าไหน เราก็เชื่อมไปที่หน้าล็อกอินแล้วก็กดโอเค มันก็จะเชื่อมนะคะ นี่ลองใส่ใหม่ ใส่ไปมั่วๆแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จำไม่ได้ dd password 1111ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็กด นี่ค่ะ successfully แล้วก็ล็อกอินมันก็จะเชื่อมมาหน้านี้เลย อันนี้เหรอ dd 1111แล้วก็กดล็อกอิน ล็อกอินเสร็จแล้วก็มาดูข้อมูลว่าขึ้นไหมนี่ค่ะ ขึ้นแล้ว ก็ขอจบการทำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ